เริ่มแล้วงาน Bangkok Winter Festival at คลองผดุงกรุงเกษมของกรุงเทพมหานครหนึ่งในเทศกาล Colorful Bangkok 2023 เพื่อให้ประชาชนทุกคนสามารถใช้พื้นที่ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ตามอัตลักษณ์ของชุมชน ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจแบ่งปัน ชุมชนสร้างสรรค์และการมีอัตลักษณ์เมือง กับ 4 ย่านน้ำวันที่ 15-17 ธันวาคม 2566 ณ ย่านตลาดน้อย และย่านเทพศิรินทร์หัวลำโพง วันที่ 22-24 ธันวาคม 2566 ณ ย่านโบ๊เบ๊และย่านสะพานขาว
จริงคลองผดุงก็เป็นพื้นที่ที่ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ปรับภูมิทัศน์แล้วก็ทำการปรับปรุงมานานแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราทำฮาร์ดแวร์แล้วเนี่ยเราอยากทำเรื่องซอฟต์แวร์ด้วย แต่ซอฟต์แวร์ที่ยั่งยืนที่สุดเนี่ยคือการชวนคนรอบๆมาช่วยกัน อย่างวันนี้จะเห็นเลยว่ามีน้องๆจากนักเรียนที่เรียนที่สายปัญญาก็ดีหรือว่าเทพศิรินทร์เนี่ยก็มาด้วยทำให้เห็นพลังว่าแถวๆนี้มันไม่ได้มีแค่กทมที่ดูแลอย่างเดียว แต่ว่ามันมีคนที่อยู่ในรอบๆพื้นที่ มีทางการรถไฟ มีทางททท.ที่กระตุ้นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยวอยู่แล้วแต่ถ้าเลยไปตรงโบเบก็จะเห็นสมาคมต่างๆ ที่เขาร่วมด้วยกับทางกทมอยู่แล้วก็เป็นการต่อยอดฮะคือคงไม่ใช่ อีเวนต์อะไรที่เพิ่งมาทำแต่จริงๆแล้วทำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยมี 44 กิจกรรมทั้งกรุงเทพนะครับ มีงานกาชาดอยู่ด้วยบอกว่ากรุงเทพเนี่ยมีทางโอ้โหมีตัวเลือกเยอะมากให้ทุกคนได้มาท่องเที่ยวแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของคนในเมือง ช่วงนี้จะเห็นว่าเศรษฐกิจเนี่ยที่ผ่านมาคนต้องการ เพิ่มรายได้มากนะครับ ก็เป็นช่วงที่ต้องบอกว่าต้องช่วยกันกระตุ้น แล้วก็จับจ่ายใช้สอยกัน ไม่ใช่แค่ในประเทศแต่ว่าชวนนักท่องเที่ยวมาด้วย ตอนนี้ยอดนักท่องเที่ยวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับ ทุกคนมาที่คลองผดุงนะครับ วันที่ 15-17 แล้วก็มีช่วง 22-24 แต่จริงๆไฟก็จะเปิดตลอดทั้ง 10 วันนะครับ ก็มีการล่องเรือตอนแรกเนี่ยแค่วันละรอบ แต่ว่าคนสมัครเยอะมากก็เลยให้เขาเปิดรอบเพิ่ม
ครับ
ก็ตอนนี้เปิดรอบ 2 ก็เต็มอีกแล้ว เดี๋ยวคงเปิดหลาย ๆ รอบฮะ
ครับ
ถ้าใครอยากมาก็มา walk in แล้วถ้าเรือมันมี ก็สามารถลงได้ แต่ถ้าเรือเต็มจริง ๆ ยังเดินได้เหมือนกันฮะ ออกกำลังกายครับ ส่วนร้านชุมชนเดี๋ยวอาจจะให้ท่านสกช่วยพูดก็ได้มีหลายชุมชนเนาะ
ครับ
ก็อันนี้นะคะก็เป็นพื้นที่ในเขตป้อมปราบนะคะคลองผดุงโซนนี้ก็จะมีร้านค้าจากชุมชนต่างๆที่ทางฝ่ายพัฒนาชุมชนเลือกมาลงนะคะก็จะมีจากชุมชนมัสยิดมหานาคชุมชนนางเลิ้งก็จะเป็นร้านอร่อยร้านดังในเขตของเราค่ะก็จะมาจัดขายกันอยู่เนี้ยมี
ครับ
40 ร้านก็อยากเชิญชวนชาวบ้านมาเที่ยวกันค่ะใช่ค่ะมีทั้งของกินของขายค่ะแล้วก็สามารถมาเดินดูไฟเดินเที่ยวได้ค่ะ
ครับ อ๋อครับมีอะไรมาด้วยใช่ไหมครับ
จริงๆอยากเสริมอีกนิดนึงฮะจริงๆคลองผดุงเนี่ยจุดเด่นของมันเนี่ยคือมันเชื่อมระหว่างเจ้าพระยาถึงเจ้าพระยา จริงแล้วถ้าเดินเนี่ยทางไปทางบางรักเนี่ยก็จะมีโซนที่เป็นโซนเดินต่อได้อีก ตลาดน้อยเนี่ยใครเดินเข้าไปในย่านตลาดน้อยเนี่ยเดินแล้วโหร้านเยอะมาก แล้วก็ถ้าเดินต่อไปก็เป็นบางรักละแต่ถ้าเดินมาทางนี้มันก็จะเข้านางเลิ้งเข้าโบ๊เบ๊ก็จะมีอีกโซนหนึ่งซึ่งแตกต่างกัน ก็ถ้าใครมาเนี่ยผมบอกอยากให้มาตั้ง เดินสัก4 ชั่วโมงฮะ เดินยาวเลยฮะแล้วก็กลับบ้านได้เลยครับ
ต่อไปพระนคร
ใช่ก็ต่อไปพระนครด้วยครับครับก็กรุงเทพช่วงนี้เป็นช่วงที่คึกคักที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นเลยนะ คือมีหลายกิจกรรมมากก็เชิญชวนนะครับ ถ้าใครไปมาทุกกิจกรรมและอยากหา option ใหม่ๆ ทางคลองผดุงเนี่ยก็มีงานที่น่าสนใจ แล้วก็มีไม่ต้องกินข้าวมามาฝากท้องที่นี่ แล้วก็มาเดินลงเรือพาครอบครัวมาก็ยิ่งดีครับ ก็เชิญชวนทุกคนครับ 15 ถึง 24 ครับมาที่คลองผดุงกรุงเกษมครับ